ມາທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພີ່ກາຈະມາແຈກເພັດໃຫ້ FC ເຖິງ20ລາງວັນທຸກຄົນ ບອກເລີຍວ່າທຸກຄົນເປັນກິດຈະກຳແຈກເພັດຄັ້ງຍິ່ງໃຫຍ່ເລີຍ ພີ່ກາຈະມາແຈກໃຫ້ FC ເຖິງ20ຄົນທຸກຄົນ ບອກເລີຍກິດຈະກຳນີ້ງ່າຍໆເນາະ ຖ້ານ້ອງໆຢາກໄດ້ກໍຢ່າລືມກົດເຂົ້າເບິ່ງຄລິບນີ້ແລະເຮັດຕາມໄອພີເລີຍ ບອກວ່າແຈກເພັດມູນຄ່າລວມກວ່າໝື່ນປາຍເພັດນະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າ20,000ເພັດເນາະ ບອກວ່າເປັນກິດຈະກຳແຈກໜັກໆເລີຍທຸກຄົນ ຢ່າລືມເຂົ້າມາເບິ່ງຫຼາຍໆເດີ້ ຮັລໂຫຼ ສະຫວັດດີ ມື້ນີ້ກະຢູ່ກັບຊ່ອງ PP GAME ເດີ້ ສະບາຍດີເນາະທຸกคนເດີ້ ມາທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຊ່ອງໄອພີກະເດີນທາງໄກມາຮອດ 90,000 Subscriber ทุกคน ແລະກະຕ້ອງຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ຕິดตามไอพี ແລະກໍຢູ່ນຳກັນມາຕະຫຼອດທຸກຄົນເນາະ ຈົນຮອດມື້ນີ້ເນາະ ໄອພີກໍບໍ່ຮູ້ຈະຂອບໃຈອີຫຍັງທຸกคน ເນື່ອງໃນໂອກາດທຸกคน 90,000 Subscriber ทุกคน ไอพีกะจะมีกิจกรรมแจกเพชรถึง20รางวัลทุกคน บอกเลยว่าโคตรหลายทุกคน เป็นกิจกรรมแจกเพชรเปิดช่องใหม่เขาเนาะ กิจกรรมนี้บอกเลยว่าแจกหลายกว่าหมื่นเพชรทุกคน กิจกรรมนี่ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวไอพีจะพาน้องๆมาเล่นกิจกรรมเนาะทุกคน แบบนี้เลยทุกคน ให้ทุกคนเข้ามา YouTube ทุกคน เข้ามา YouTube พิมพ์บนสองปัญหาทุกคน พิมพ์ว่า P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  ใหญ่แล้วก็ P น้อยคนแล้วก็ G ทุกคน A M E ทุกคนแล้วก็ X แล้วก็2ทุกคน ให้ทุกคนแล้วกดค้นหาเด้อ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ทุกคน นี่ก็เป็นช่องใหม่ไอพีเนาะ มันก็ขึ้นมาคนเนาะ นี่ก็ PP Game X2 ทุกคนเนาะ ไอพีก็เปิดช่องใหม่เพื่อมาแจกเพชรทางน้องเฉพาะทุกคนเด้อ เฮาก็กดเข้าไปทุกคนเนาะ แบบนี้เลยทุกคน กดเข้าไปเนาะ ให้น้องๆมากดติดตามช่องนี้ทุกคนเด้อ ให้น้องๆมากดติดตามช่องนี้เนาะ เมื่อเจ้ากดติดตามแล้วคนเนาะ ให้เจ้ามาเม้น UID กล่องวิดีโอนี้เด้อคนเด้อ วิดีโอตัวช่องใหม่คนเด้อ วิดีโออยู่ในช่องใหม่เด้อ ให้เจ้ามาเม้นอยู่กล่องวิดีโอนี้ โดยเม้นผ่าน UID เด้อคนเด้อ เม้น UID เจ้าในเกมเนาะทุกคนเนาะ มาเม้นไปเลยทุกคนนี่เนาะ ที่น้องๆคอมเมนต์ทุกคน นี่เลยเม้น UID แบบนี้ทุกคนเด้อ แบบที่น้องๆเขาเจ้าเม้นทุกคนเนาะ แบบนี้เลย แบบนี้ทุกคนเนาะ บอกเลยว่าไอพี่กะจะมาสุ่มผู้โชคดีเขาเนาะ จะมาสุ่มผู้โชคดีฮอดผู้ติดตาม 1,000 คนเนาะ ไอพี่กะจะมาสุ่มผู้โชคดีเขาเนาะ บอกเลยว่าถ้าเจ้าอยากได้เพชรก็อย่าลืมมากดติดตามช่องนี้เด้อคนเด้อ ช่อง PP Game F2 ไอพีเนาะ ฮอด 1,000 ติดตามมื้อใดไอพีก็จะแจกมื้อนั้นถึง20รางวัลทุกคน บอกเลยว่าหนึ่งในนั้นต้องเป็นเจ้าแน่นอนที่ผู้โชคดีเขาเนาะ บอกว่าแจกหลายคนแจกถึง20รางวัลเนาะ นี่ก็ผู้ติดตามไอพีก็เริ่ม 74 คนเนาะ เปิดช่องใหม่เขาเนาะ ก็อย่าลืมมากดติดตามให้ไอพีนี่เด้อ ช่องนี้เนาะทุกคน PP Game X2 คนเนาะ และก็ขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่อยู่นำกันมากับไอพีตลอด และก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะ คลิปนี้ไอพีกะเฮ็ด YouTube มากะได้เงิน ເບິດເດືອນໜຶ່ງຍັງບໍ່ໄດ້ຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າໄອ້ພີ່ມາແຈກນ້ອງໆໃຫ້ ແຈກໃຫ້ດ້ວຍໃຈກໍເນາະ ແຈກດ້ວຍໃຈທີ່ແບບວ່ານ້ອງໆທີ່ຢູ່ນຳກັນມາຫຼາຍປີກໍເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຊິຂອບໃຈຫຍັງ ໄອ້ພີ່ກໍມາຂອບໃຈຜ່ານນີ້ເດີ້ ຄລິບນີ້ ແລ້ວກໍຜ່ານຊ່ອງໃໝ່ເນາະ ຂອບໃຈທຸກຄົນເດີ້ທີ່ຢູ່ນຳກັນມາຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍຕິດຕາມເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ເດີ້ ໄອ້ພີ່ກໍມາບອກຂ່າວດີເນາະ ສຳລັບນ້ອງໆໃຜທີ່ຢາກໂຊກດີໄດ້ເພັດ ແລ້ວກໍຢ່າລືມໄປຕິດຕາມຊ່ອງໃໝ່ໄອ້ພີ່ເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.